หลายๆรูปที่มาจาก
ตอนนี้ก็
ที่ไกลบ้างที่ใกล้บ้าง
เตรียม งาน
เพราะฉะนั้นนี่เราก็
รับบิณฑบาต ของวัดศรีมงคลเหนือ
รอเวลาความพร้อมก่อนนะครับเพราะอาหารยังไม่ยังไม่มาไม่พร้อม
ท่าน พลเอก พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก
เพราะฉะนั้นนี่จึงขอ
พร้อมภรรยา
แจ้งให้ทราบว่า
ท่านก็ มาเตรียมทำบุญตักบาตรในงาน
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะสัญญาณระฆังให้
เฉลิมฉลอง
ออกรับบิณฑบาตตามที่
พระเจดีย์จันทรวิสุทธิ์ที่วัดศรีมงคลเหนือในวันนี้วันที่สี่
ญาติโยมได้ตั้งใจในการที่จะร่วม
วันที่สี่
สมโภชเจดีย์ครั้งนี้
มิถุนายน อ่ะ อันนี้เราจะดูกัน
หลังจากที่ญาติโยมได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะมีพิธี
คุณแม่ เตรียมทำบุญตักบาตร
ถวายผ้าห่มองค์พระองค์เจดีย์ แล้วก็บรรจุ
ญาติโยม
ในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ
รอทำบุญตักบาตร
เมื่อวานนี้อาจไม่สำเร็จเช่น
นั่งก็ใจเย็นๆใจเย็นๆ
พระพุทธรูปก็ตามพระบรมสารีริกธาตุก็ตาม
ญาติโยมคอยใส่บาตร
ที่บางท่านบางกลุ่มยัง มาไม่ทันหรือว่า
ที่วัดศรีมงคลเหนือ
ติดขัดจากภาระวันนี้ เป็นเป็นเป็นวันว่างท่านก็จะมา
คอยใส่บาตร
ทำตามประสงค์ของท่านว่าท่านจะทำหน้าที่ ในการที่จะ อัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นเป็นประดิษฐานอยู่ชั้นบนของเจดีย์ แล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ญาติโยมคอยใส่บาตรกัน
ไว้ในเจดีย์นอกนั้นจาก
อ๋อ
นอก
ญาติโยมขออนุญาตเด้อ
จากที่เราจะทำพิธีนั้นเองเราก็จะขอ
เตรียมใส่บุญใส่บาตรกัน
เจริญพรท่านพันตำรวจเอกประชาคมนอกได้
ญาติญาติโยมกำลังคอยใส่บาตร
ปรารภ เหตุ และปรารภสิ่งที่มาถึงวันนี้ได้เนี่ยให้ท่านได้
นะ
ปรารภเหตุและก็ ปรารภความเป็นมาของ การก่อสร้างเจดีย์จนถึงณวันนี้นะ ให้ท่านได้กล่าวกับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายและกราบเรียน
อ่า
พระเถรานุเถระได้ทราบว่าเหตุฉะนั้นจึง
กำลัง กำลังเตรียมใส่บาตรในตอนเช้าวันที่สี่
จึงได้มาเป็นวันนี้นะว่า
มิถุนายนวันนี้
สิ่งทั้งหลายทั้งปวงท่าน
อ่า
พันตำรวจเอกประชา
ญาติโยม กำลังเตรียมตักบาตรกัน
เราท่านก็จะได้ปรารภ ให้พวกเราได้ทราบแล้วก็จะทำประกอบพิธีในการวันนี้
เยอะแยะเลย อ่าญาติโยม
จนกว่าจะเสร็จ
ญาติโยมเมืองมุกดาหาร
เมื่อเสร็จจากพิธี
เตรียมใส่บาตร
วันนี้แล้วเนี่ยท่านเจ้าว่าท่านได้ทำของที่ระลึก เมื่อคืนนี้ก็ลืมประกาศไปว่าหลังจากที่พิธีเสร็จแล้วเนี่ย จะแจกของที่ระลึกการ ที่เราได้มาสมโภชองค์เจดีย์วันนี้
ญาติโยมกำลังเตรียมใส่บาตรมาทางนี้ล้นมาทางนี้มาเรื่อย
ถวายกับพระสงฆ์พระเจ้าทุกรูป และก็มอบให้กับ
ญาติโยมก็มามี จำนวนมากหลายคนพอสมควร
ศรัทธาญาติโยมที่มาทางใกล้ทางไกลวันนี้ท่านได้
อ้าวนี่ เข้ามาเรื่อย
แต่จะเป็นอะไรนะไม่ทราบนะไม่ทราบว่าท่านจะว่าท่านเตรียมอะไรไว้ให้พวกเรา
ญาติโยม
ว่าครั้งหนึ่งเราได้มาร่วม
ญาติโยมคอยใส่บาตร
องค์เจดีย์หลวงปู่
อันนี้ก็
นอกเหนือจากที่ได้บุญได้ความชื่นอกชื่นใจแล้วเราก็ยังได้ของที่ระลึก จากท่านเจ้าอาวาสคือท่าน พระอาจารย์บุญฤทธิ์
ญาติโยมเตรียมใส่บาตรกัน
มาให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นกำหนดการคร่าวๆวันนี้นะ อากาศ
ขออนุโมทนาสาธุการ
นะ เเราก็ใจเย็นๆ
เตรียมกำลังเตรียม กำลังเตรียมใส่บาตรในวันนี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ยังคอยครูบาอาจารย์ คอยครูบาอาจารย์เมื่อพร้อมแล้วก็จะออกมา ก็จะออกมา รับบิณฑบาตที่นี่แหละตอนนี้ญาติโยมกำลังเตรียม โดยคุณพ่อประชาคมนอก เป็นหัวหน้าในตอนนี้
ไม่เคยแนะนำใจในการ
สาธุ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 
แด่พระคุณเจ้า ทุกอย่างจะสม